สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีมจะมาบอกวิธีทำทอดมันดอกอาร์ติโชกเนาะค่ะ ใครที่อยู่ต่างแดนไม่มีหัวปลี ใช้ดอกอาร์ติโชกแทนเลยค่ะ อร่อยมากทำง่ายด้วยค่ะ วันนี้บีมก็เตรียมส่วนผสมไว้แล้วนะคะ ส่วนผสมก็มีหมูสับหมูบดเนาะค่ะ หรือใครจะใช้เป็นกุ้งเป็นปลาก็ได้ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ ใบมะกรูดหั่นเนาะค่ะ น้ำมันหอยน้ำปลา ผงปรุงรสดีแล้วก็แป้งทอดกรอบโกกิ พริกแกงแดงเนาะค่ะ แล้วก็ดอกอาร์ติโชกค่ะ เดี๋ยวบีมจะมาบอกวิธีปอกวิธีหั่นเนาะค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยเนาะค่ะ ดอกอาร์ติโชกเนาะค่ะ เปลือกข้างนอกมันก็จะแข็ง เราก็จะเลือกเอา เอาเปลือกข้างนอกออกก่อนเนาะค่ะ เอาแต่อันอ่อนๆ บีมก็จะปอกให้มันเหลือแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็หั่นเลยค่ะ ใครชอบแบบหั่นเล็กหั่นใหญ่ก็ได้เนาะค่ะ มันก็จะออกแข็งๆหน่อยนึงเนาะค่ะ แต่เวลาทอดออกมาแล้วคือกรอบนุ่มอร่อยค่ะ บีมจะไม่หั่น บีมหั่นไม่สวยเนาะค่ะ ก็หั่น แบบเอาที่สะดวกเอาที่หั่นง่ายเลยค่ะ หั่นมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปผสมเนาะค่ะ ผสมกับส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปทอดค่ะ ไข่ไก่ใบมะกรูดหั่นเนาะค่ะ แล้วก็ พริกแกงแดงเนาะค่ะ ใส่ตามชอบเลย ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะค่ะ แป้งโกกิ บีมจะใส่บีมจะใส่ประมาณสามช้อนเนาะค่ะ ถ้าใครชอบแป้งเยอะก็ใส่เยอะค่ะ แล้วก็หมู หมูสับ หมูบดค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงรสดี น้ำมันหอยหน่อยนึง น้ำเปล่าด้วยค่ะหน่อยนึง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปทอดเลยเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทอดมันอาร์ติโชคค่ะ ทำง่ายๆ อร่อยด้วยค่ะ ไปลองทำกินกันเนาะค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยแล้วจะติดใจค่ะ คลิปนี้บีมก็ขอตัวไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ